ค่ะเป็นแบบหน้าคนเลยค่ะ
ลองชิมให้ทุกๆคนดูหน่อย ว่ารสชาติเป็นยังไง
เดี๋ยว เราลองชิมมักหน้าก่อนนะคะ
อ่ะ
ลองชิมนี้ก่อน
เอาชิมไข่
นี่ มีดอ่ะมีด
เอาชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงตัวเองทำเองปรุงเองกินเอง รสชาติเค็มไหม
ไม่เค็มเท่าไหร่
ไม่เค็มเท่าไหร่ใช่ไหมกินได้ใช่ไหม
ค่ะกินได้ไม่ได้จืดไม่เค็มพอดีเลย
โอเค มี5ดาวให้กี่ดาว
จะ5 ดาว
5ดาวเลยเหรอ
ดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง Sunday Sunday นะคะวันนี้เราจะมาทำไข่เจียวกันค่ะ เราจะเอาซอสใส่ก่อนเลยนะคะ พอแล้วเดี๋ยวเค็มเกินไป เดี๋ยว โอเคพอแล้ว แล้วก็คน เป็นกลิ่นซอสเลย ไข่แดง ไข่แดงนะคะ นี่คือไข่แดงนะ นี่ค่ะเป็นไข่แดงยืดเลยค่ะ โอ้ไข่แดงยืดค่ะ เป็นกลิ่นซอสค่ะ ดำเลยอ่ะ ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะเป็นสลามเหมือนสลามเลย แต่ว่าทุกคนก็ ไม่เคยเห็นหรือว่าเคยเห็นก็ไม่รู้ที่เขาเอาไข่นะคะไปใส่บนหัวแล้วก็สระผมค่ะ เป็นรสชาติยังไง
พอยังคะเราจะไปเจียวกันยัง
มันยังไม่ค่อยนี้มากค่ะมัน
ยังไม่เข้ากันเหรอลูก
ใช่ค่ะมันยังไม่เข้ากันยังดำอยู่ค่ะ เริ่มเข้ากันแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
ใส่ผักไหมคะ
ไม่ใส่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากกิน
อ้าว พร้อมยังพร้อมยังเดี๋ยวพาไปเจียว
พร้อมแล้วค่ะมันเริ่มเข้ากันแล้วค่ะไปกันค่ะ
โอเคไป เดี๋ยวเราจะเริ่มอะไร
เริ่มเทกันเลยนะคะ
เทไข่ใส่กระทะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปึ๊บ ใครจะเป็นคนทำ
ลงค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย
เอาแบบกระทะร้อนเลยเนี่ย
น่ากลัวนะ จริงๆมันจะขึ้นนะคะ อุ้ยมีเส้นผมใครเนี่ย
ไม่ใช่เส้นผมเป็นน้ำมัน
อ๋อ ใครทอดแบบ
พลิกได้เปล่า
พลิกได้ค่ะ
ให้พ่อช่วยไหม
พลิกได้ค่ะ
ให้พ่อช่วยเปล่า
ถ้าพลิกแล้วมันจะเป็นอะไร
เอาก็ให้มันอีกฝั่งนึงไม่ให้มันไหม้ไง จะเอาไม่ไหม้หรือไม่ไหม้ <laughs> ฮะ กับไข่เป็นเปล่า มาเดี๋ยวพ่อช่วย โอเค อย่าทำแรงนะลูก เดี๋ยวเพิ่งกลับลูกเออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาน้ำมันออกค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนเอาน้ำมันออก
อ่ะ อันนี้ก็พอแล้วได้ที่แล้วปิดแก๊สค่ะ
ปิดแก๊สค่ะ
โอเค
แล้วก็เอาทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ น่าจะไม่สุกมากนะคะ
อ่ะคราวนี้ก็ตักใส่จานค่ะ
อุ้ยยัง
โอ้โห
ตักน้ำมันนะคะเนี่ย
ไม่ต้องเอาน้ำมันมานะคะ
หนูว่านะคะ
โอเค อ่ะถือสองมือ เอาลงก่อนลูกลงก่อน อ่ะ
นะคะอันนี้คือไข่เจียวของเราค่ะ
อ่ะไปยืน ไหนคะ
แต่ว่าบางทีนะคะเราจะใส่นมข้นหวานลงไปเหมือนโรตี
มั่วละมั่วละ
เหมือนโรตีไข่เจียว
อ่ะถือโชว์หน่อยถือโชว์หน่อย ถือโชว์หน่อย น่ากินไหมเนี่ย
หนูขอผักได้ไหมผักเป็นเม็ดๆอ่ะ
ผักเป็นเม็ดๆคืออะไร อ่ะ
ตอนนี้เป็นเตยจัดนะคะเดี๋ยว มันก็เป็น
จะใส่อะไรบ้าง
ใส่เป็นแตงนะคะ
อืม ใส่ผักเปล่า
ใส่ค่ะ
พอยัง
พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ได้หน้าคนแล้ว
โอเค เดี๋ยวมาลองชิมกันว่ารสชาติหนึ่งสองสาม
เนี่ยค่ะ เป็นแบบหน้าคนเลยค่ะ
ลองชิมให้ทุกๆคนดูหน่อย ว่ารสชาติเป็นยังไง
เดี๋ยว เราลองชิมมักหน้าก่อนนะคะ
อ่ะ
ลองชิมนี้ก่อน
เอาชิมไข่ <laughs>
นี่จ้ะ นี่จ้ะ
เอาชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง ตัวเองทำเองปรุงเองกินเอง
อร่อยค่ะ
รสชาติเค็มไหม
ไม่เค็มเท่าไหร่
ไม่เค็มเท่าไหร่ใช่ไหม กินได้ใช่ไหม
ค่ะ กินได้ไม่ได้จืดไม่เค็มพอดีเลย
โอเค มี5ดาวให้กี่ดาว
จะ5 ดาว
5ดาวเลยเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอ
เดี๋ยวเราลองชิมอันนี้นะคะ มักหน้านะคะ หน้าตาหายไปแล้วค่ะ
แตง
แตงค่ะ
เออ
อร่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรา ลองชิมคำใหญ่ๆนะคะ มันจะมีน้ำมันด้วยนะเนี่ย ค่ะเป็นไข่เจียวมักหน้านะคะ ไข่เจียวกำลังมักหน้า เดี๋ยวกินน้ำ
สงสัยจะอร่อยแน่เลยเนี่ย อ่ะ งั้นเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน บ๊ายบายเพื่อนทุกๆคนก่อน
บ๊ายบาย
ฝากอะไรไหม
ฝากกดติดตามให้ถึง 5,000 ไลค์กดเข้ามากันเยอะๆเลยนะคะ
โอเคค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย